อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 16 มีนาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนปีศาจแดงกับข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 16 มีนาคมทุกท่านเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกของดอนนี่ ฟันเดอร์เบก เดลี่สตาร์สื่ออังกฤษได้ออกมารายงานข่าวว่ามิดฟิลด์หนุ่มทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้ อยากจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเขามีโอกาสลงสนามให้กับทัพปีศาจแดงน้อยมากๆ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาดอนนี่ ฟันเดอร์เบกย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเข้ามาร่วมทัพปีศาจแดงด้วยค่าตัวสูงถึง 40 ล้านปอนด์พร้อมกับคำถามที่ว่าโอเลกุนนาร์โซชาจะจับเขาลงในตำแหน่งไหน ถึงแม้ว่าช่วงก่อนเปิดซีซั่นหลายคนคาดว่าโซชาน่าจะส่งทั้งป็อกบา ฟันเดอร์เบกและก็บรูโน่ลงสนามพร้อมกันได้ทว่าในความเป็นจริงแล้วโอเลกุนนาร์โซชายังไม่เคยจับทั้ง 3 คนลงสนามเป็นตัวจริงพร้อมกันเลยแม้แต่แมตช์เดียว ยิ่งโดยเฉพาะดอนนี่ ฟันเดอร์เบกเขามีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงแค่ 11 นัดเท่านั้นในซีซั่นนี้เมื่อนับจากทุกรายการ และก็มีโอกาสลงสนามในฐานะตัวสำรองอีก 15 นัด ซึ่งตามรายงานจาก Daily Star ล่าสุดมีการระบุว่าดอนนี่ ฟันเดอร์เบกเตรียมเข้าไปพูดคุยกับรองประธานสโมสรก็คือเอ็ดวูดเบิร์ดเพราะว่าตอนนี้เขาพร้อมที่จะย้ายออกจากถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ดเพื่อเริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งใหม่อีกครั้ง เพราะถึงแม้หากว่าจะทนฝืนอยู่ต่อไป เขาก็จะยังเป็นตัวเลือกลำดับสุดท้ายของทีมอยู่ดี หากว่าบรูโน่ fernandes พอล ป็อกบา สกอตต์ แม็กโทมิเน เนมันยา มาติช และก็เฟร็ด ทั้งหมดนี้จะเป็นตัวเลือกที่มาก่อนเขาอยู่เสมอ หากว่าทุกคนฟิตหรือว่าพร้อมลงสนาม สำหรับช่วงที่ผ่านมาพอป็อกบามีอาการบาดเจ็บทำให้โอกาสลงสนามของดอนนี่ ฟานเดอร์เบกก็จะมีมากขึ้น แต่ทว่าเขาก็ดันมาเจ็บพร้อมกับป็อกบาซะอีกทำให้โอกาสลงสนามของเขาก็ยิ่งลดลงไปด้วย อย่างไรก็ตามจากบทสัมภาษณ์ของโอเลกุนนาร์โซชาล่าสุดก็มีการเผยว่า อาการบาดเจ็บของดอนนี่ ฟานเดอร์เบกดีขึ้นมากแล้ว และตัวเขาน่าจะมีชื่อไปกับทีมเดินทางไปยังมิลาน เพื่อทำศึกยูโรปาลีกรอบ16ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 คืนวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ มากันที่ข่าวต่อไปครับสื่ออิตาลีระบุสลาตัน อิบราฮิโมวิชน่าจะกลับมาลงสนามให้กับเอซีมิลานได้ ในเกมที่จะเปิดบ้านเจอกับปีศาจแดงในศึกยูโรปาลีก ตูโต้สปอร์ตสื่อดังของอิตาลีได้ออกมารายงานว่าสลาตัน อิบราฮิโมวิชกองหน้าของทัพปีศาจแดงดำเอซีมิลานอาจจะฟิตและกลับมามีรายชื่อในเกมที่จะต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดของเจ้าตัวในเกมยูโรปาลีกรอบ16ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 สลาตัน อิบราฮิโมวิชมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาฉีกขาดมาตั้งแต่เกมที่เอซีมิลานบุกไปชนะโรม่าที่กรุงโรม 2-1 ซึ่งหลังจากนั้นทำให้เจ้าตัวพลาดลงสนามไปมากกว่า 4 แมตช์แล้ว และก็รวมถึงเกมที่เอซีมิลานบุกไปเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์ทราฟฟอร์ด 1-1 ด้วย อย่างไรก็ตามกองหน้าวัย 39 ปีรายนี้ก็ได้แสดงสัญญาณไปในเชิงบวก ระหว่างทดสอบความพร้อมกับทีมแพทย์รอบล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา และหากว่าท้ายสุดแล้วสลาตัน อิบราฮิโมวิชสามารถกลับมาลงสนามได้ในเกมที่มิลานจะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะทำให้เจ้าตัวได้กลับมาพบกับเพื่อนเก่าในทัพปีศาจแดงในรอบกว่า 3 ปีทีเดียว สำหรับสลาตัน อิบราฮิโมวิชเคยค้าแข่งกับแมนยูไนเต็ดอยู่ประมาณ 2 ฤดูกาลและลงสนามไปทั้งสิ้น 53 นัด ยิงได้ 29 ประตูและก็ทำอีก 10 แอสซิสต์ มาอีกหนึ่งเสียง ริโอเฟอร์ดินานด์ยุปีศาจแดงเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายดึงตัวเออร์ลิง บราวน์ฮาลันด์มาให้ได้ ริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของทีมได้ออกมาระบุว่าสโมสรต้องจัดการดึงตัวเออร์ลิง บราวน์ฮาลันด์สุดยอดดาวยิงของดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมให้ได้หากว่ายังอยากจะคว้าแชมป์และก็ประสบความสำเร็จในระยะยาวและจำนวนเงินนั้นเท่าไหร่ก็ต้องยอมจ่าย โดยริโอเฟอร์ดินานด์ได้พูดถึงประเด็นนี้ผ่านทาง BT Sport เอาไว้ว่า สำหรับตอนนี้ผมบอกคุณได้แค่ว่าแมนยูไนเต็ดต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจัดการคว้าตัวเออร์ลิง บราวน์ฮาลันด์มาร่วมทีมให้ได้ผมไม่แคร์อะไรทั้งนั้นไม่ว่าจะต้องยอมเสียเท่าไหร่ก็ตาม คุณก็พอจะทราบดีว่าผมน่ะไม่ค่อยชอบพูดถึงเรื่องนักเตะทีมอื่นมากเท่าไหร่หรอกนะ แต่สำหรับเด็กคนนี้ผมน่ะจะไม่ยอมให้เขาย้ายไปอยู่ทีมอื่นเด็ดขาด ผมมั่นใจอย่างมากว่าจุดหมายเดียวของเขาก็คือการย้ายมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นคือที่เดียวที่เขาจะมาซึ่งหากว่าสุดท้ายแล้วเขาเลือกย้ายไปยังสเปนหรือว่าจะเป็นอิตาลีผมจะรู้สึกแปลกใจมากๆเลยล่ะ เออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์เกิดและก็โตที่นี่แน่นอนเลยว่าเขารักฟุตบอลอังกฤษพ่อของเขาเคยเล่นที่นี่มาก่อน ผมมั่นใจว่าหนึ่งในความฝันของเขานั่นก็คือการย้ายมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ และการที่เขาจะเลือกย้ายมาสวมเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำไมมันจะไม่มีโอกาสล่ะ ผมอยากให้เขาเข้ามาเป็นคนคนนั้นคนที่พาถ้วยแชมป์กลับมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งและนำช่วงเวลาแห่งความสำเร็จกลับเข้ามาสู่ทีมผมอยากให้เขาย้ายมาเป็นคนคนนั้นของสโมสรจริงๆสำหรับผลงานของเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ในซีซั่นนี้เขาลงสนามให้กับดอร์ทมุนด์ไปแล้วทั้งสิ้น 30 นัดจากทุกรายการทำได้ 31 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ มาร์กอส โรโฮรับคุยกับเอดิสัน คาวานี่จริงแต่ไม่ได้ชวนให้เจ้าตัวนั้นย้ายมาเล่นกับโบคาจูเนียร์ส มาร์กอส โรโฮอดีตกองหลังของทัพปีศาจแดงซึ่งปัจจุบันย้ายไปร่วมทัพโบคาจูเนียร์เมื่อช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาได้ออกมายอมรับว่าข่าวลือที่ว่าเขากับเอดิสัน คาวานี่ได้คุยกันนะเป็นเรื่องจริง พร้อมกันนี้ยังมั่นใจว่าหากเอดิสัน คาวานี่ตัดสินใจเลือกย้ายมาเล่นกับโบคาจูเนียร์ที่อาร์เจนตินาก็จะส่งผลดีต่อวงการฟุตบอลในอเมริกาใต้ด้วย โดยมาร์กอส โรโฮได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าวว่า ผมได้คุยกับเอดิสัน คาวานี่เป็นเรื่องจริงเพราะว่าที่แมนยูไนเต็ดเราเคยลงซ้อมร่วมกันและก็ลงเล่นร่วมกันบ้าง เราได้ทำงานร่วมกันที่นั่นประมาณ 4-5 เดือนนี่แหละ เขามีความเป็นมืออาชีพที่สูงมากๆเลยนะ ซึ่งเรียกได้ว่าระดับมืออาชีพเลยล่ะ และหากว่าสุดท้ายเขาตัดสินใจย้ายมาเล่นที่อาร์เจนตินาจริงๆแล้วก็ ผมมั่นใจอย่างมากว่าเขาจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ที่นี่ได้ไม่ยาก และสิ่งสำคัญเลยก็คือ เขาจะส่งผลดีต่อวงการฟุตบอลอาร์เจนตินาและวงการฟุตบอลในทวีปอเมริกาใต้ด้วย สำหรับเอดิสัน คาวานี่เจ้าตัวก็น่าจะพร้อมกลับมาลงสนามช่วยทัพปีศาจแดงอีกครั้ง ในเกมยูโรปาลีกที่จะต้องบุกไปเยือนเอซีมิลานคืนวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ เมสันกรีนวูดถูกเรียกตัวติดทีมชาติอีกครั้ง ถึงแม้จะเป็นชุด U21 ก็ตาม หลังจากที่เมสันกรีนวูดหายหน้าหายตาไปจากทีมชาติอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นชุดเล็ก หรือว่าชุดใหญ่ก็ตามประมาณ 4 เดือนเข้าแล้ว หลังจากที่เจ้าตัวไปสร้างเรื่องงามหน้าในการลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ในศึกเนชั่นลีกเกมเยือนไอซ์แลนด์เมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนปีที่ผ่านมา จนทำให้เจ้าตัวโดนทีมชาติอังกฤษปฏิเสธเรียกตัวในทุกระดับมามากกว่า 2 เดือน แถมหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ดันมีฟอร์มที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จนหายหน้าหายตาไปจากทีมชาติอังกฤษรวมมากกว่า 4 เดือน อย่างไรก็ตามตอนนี้เจ้าตัวมีโอกาสได้กู้ชื่อเสียงกลับมาแล้ว ในการแข่งขันฟุตบอลยูโร U21 รอบสุดท้าย ซึ่งอังกฤษเป็นเจ้าภาพสำหรับรอบแบ่งกลุ่ม สำหรับรายชื่อนักเตะทีมชาติอังกฤษชุด U21 ทั้ง 23 ราย ก็มีนักเตะจากทัพปีศาจแดงแค่คนเดียวเท่านั้นก็คือเมสันกรีนวูดนั่นแหละ โดยโปรแกรมแข่งฟุตบอลยูโร U21 จะแบ่งเป็น 2 เฟส โดยเฟสแรกจะเป็นการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่ม โดยจะลงแข่งในวันที่ 24-31 มีนาคมนี้ และเฟสที่ 2 จะเป็นรอบน็อกเอาท์แข่งในวันที่ 31 พฤษภาคม ถึงวันที่ 6 มิถุนายนที่จะถึงนี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม